สวัสดีค่ะ มีกากกาแฟที่บ้านเพื่อนๆอย่าพึ่งทิ้งนะคะ เราจะมาลองทำสิ่งนี้ดูกันค่ะ เราจะเอามาทำแบบนี้ค่ะ ไล่ยุงไล่แมลงได้ดีเลยค่ะ แถมมีกลิ่นหอม ไปทำกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือแก้วหรือจะเป็นภาชนะแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก เราจะใส่เกลือเม็ดใหญ่ค่ะ ลงไปสักประมาณ2ช้อนโต๊ะ ใส่กากกาแฟค่ะ ใส่ลงไปจนถึงประมาณครึ่งแก้วเลยนะคะ เทียนไขค่ะ เราจะตัดเทียนไขเอาแต่ไส้เขาค่ะ เพื่อนๆทำตามคลิปไปได้เลยนะคะ ก้านพลูค่ะ เราจะใส่ก้านพลูลงไปเพื่อให้เขามีความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำเป็นสปาในบ้านเพื่อความผ่อนคลายได้นะคะ หรือจะใช้ไล่ยุงไล่แมลงได้ผลดีเลยค่ะ เพราะว่าเราเคยลองทำมาแล้ว จะเอาไปวางไว้นอกบ้านหรือในบ้านก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ แต่ขอเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพหน่อยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ